ๆอยู่ด้วยกันนาน
มีใครให้มากกว่ากูไหม
ลืมเลือก quest
200ปิง200
มีใครโอ้น้อยกว่ากูอ่ะไปงั้นเฟิร์สไปจุกไปกู240
อะไรวะซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วหลบหนีจากเกม
คอมพิวฟาร์มด่านอะไรดีอ่ะ
กำลังใช้หนักแน่นคืออะไรวะ
หนักแน่นก็
อะไรคือกำลังใช้หนัก
perk ไม่ใช่เหรอ
perk อะชื่อ
คืออะไรวะ
perk
เลิกอะไรวะ
ไม่รู้ว่า perk อะไรอะ
ก็ perk หนักแน่นไง
ไปคอมพิวฟาร์มคอมพิวฟาร์มมีอะไรบ้างวะ ลัตเทิลฟิล
แน่นคืออะไรวะ strong
บ้านแดง
strong มันคือแข็งแกร่ง หรือไม่ใช่วะ มันคือ perk ที่อะไรวะ
ตาหน้าใส่แมคมิลานนะ
จะรู้เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเฮ้ยเราเล่นครบทุกด่านยังอะเหลือด่านอะไรมั้งเดอะเกมไหมเดอะเกมไม่เล่นเลย
ไม่เอา
นะกูจะใส่ทุกด่านเลย ด่านละตา ใช้ให้หมดจะได้จุดตีสามเว้ยแค่นั้นแหละ
อุ้ยด่านนี้ชอบ
ลงหน้าเหมียว
โดนล่ำโด
ปัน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 เมกเมกปัน
บ้านเล็ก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 
อุ้ยเพื่อนสวัสดี
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ตัวอะไร
อยู่สานะยาวๆเลย กูติดสารมุมไม่รู้เป็นไร
ยาวยาวยาว
ตัวอะไรวะ
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ไม่รู้
ดูอยู่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไมเคิลน่ะได้หมดอ่ะ
เจ็บคอไอ้สัส
ยาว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  10 60 60 90 90
70 70 80 80
90
70 70 70
80 9 9 9มะละกอมะละกอมะละกอกล้วย
9
80 80 80
กล้วย ส้มเปี้ยง
ผมแบกิ เงียบไม่ให้ดูแบกิมะละกอเลย
เดี๋ยววะ ต่างวะ
เอา
ทำไมมองไม่เห็นเขาอ่ะ
โทเทมโทเทมของกูของกูเปิ
น่าจะไมเคิลนะ
ดก็ เหรอ
เออ Dark Sense ผมมองไม่เห็นนะ ถ้าปั่นเสร็จ Dark Sense ผมต้องมองเห็นนะ
แล้ว ไม่แล้วอันนี้อ๋อโอเค อันอาจจะเป็นเฟรดดี้ได้ด้วยปะหรือไง เป็นได้ปะ
เป็นแล้วใช่ไหม ปัน
ไม่รู้ผีอยู่ไหนอะนี่ก็ไม่รู้เนี่ยอยู่กลางแบบยังไม่เห็น
อะไร
แค่โทเทมแค่โทเทม
ผีเลย
<laughs> ไม่บอกกูล่ะไอสัตว์อยู่ดีวิ่ง
ได้กุญแจได้กุญแจได้กุญแจหาหลุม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 
แค่โทเทม
โว้ยอยู่ดีวิ่งกูตกใจ
เอากุญแจปะไปถือที
มาปั่น
ปั่นบ้านใหญ่อยู่นะ
อันแน่
ปั่นกับกิน
อันแน
ไม่ปั่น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 เดี๋ยวเปิดได้
่ ดู
กูให้ออร่าปั่นเร็วเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูให้ของ เอ้ย ได้ออร่าป่ะได้ออร่าป่ะ
ได้
ได้จริง
ป่านเป็นสีเหลืองเลยเนี่ย
ได้
ปั่นไฟเต็มแล้วอ่ะ จูบบ้างดิผีอยู่ไหนอะ
ไม่มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
Dark Sense มองไม่เห็นอ่ะ
คือตัวอะไรอ่ะ
ยืนนิ่งยืนนิ่ง
มีวินบ็อกมีไม
แน่
ปั๊มแต้มปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
เคิล โทเทมขาวแก่แบบอันเดียวนะ กิน
ปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
ออกจากบ้านใหญ่เลี้ยวขวามาหน้าประตูมีเครื่องหนึ่ง
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยได้พากูตกแต่ได้รอบแล้ว
ออกจาก
สัตว์
<coughs> ไม่แต่ปั่นไฟกูเต็มแล้วเอ้ย
อยู่ดีเสียงกู
โอ้ย
ไม่เฟิร์สกับเล่ปั่นไฟดิไปปั่นไฟดิปั่นไฟกูเต็มแล้วอ่ะกูหาโทเทมแกะดีกว่า
ตกใจกูหนี
มันไปนั่งเคาะโทเทมอยู่นะ
อ๋อเหรอ แล้วไงเครื่องนี้ให้ทำไง
วินเว
ลอยมานี่เลย
เครื่องนี้50%แล้วเอาไงต่อปั่นเสร็จโอเค
เสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยแมวเด้งแมวเด้งแมวเด้งแล้วแมวเด้งแล้ว
รอประตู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 
เขาเดินมาเขาเดินมา wind walk wind walk wind walk
มาแล้วมาแล้วเลนข้างหลังเลนข้างหลัง
กูว่าแล้ววินวอล์ก
โนวันโนวัน
เอ้ย
ใช่เหรอ
นี่แน่
<laughs>
แค่ไปสองแล้วแค่โดนไปสองแล้ว
<laughs>
แค่ไปอันเดียวแค่ไปอันเดียว
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
ผีบีบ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 
หาโทเทมอยู่หาโทเทมอยู่ หาโทเทมอยู่
เขายืนเฝ้ากูเลยเขายืนจูบปากกูเลย
เออกูมี
99 99 99แล้ว
ทางกูมีทาง หาโทเทมก่อนหาโทเทมก่อน
99แล้วหาโทเทมแป๊บ
หาอยู่หาอยู่
หาโทเทมไฟหาโทเทมไฟ
เมื่อกี้จำได้ตรงนี้มีอันหนึ่งดูแป๊บตรงนี้ไม่ไฟตรงนี้ไม่ไฟเอาหาอันอื่น เดี๋ยวดูกลางแมปให้
ทำไมต้องเป็นกูอ่ะ
จูบเหรอ
ใครถอนโทเทมอ่ะ
ไม่ใช่โทเทมไฟ
เอามึงถอนทำไมมึงวิ่งหาดิ กูจะตายก่อน
กูเปิดประตูดีนะกินเอ้ยเฟิร์ส
ไอ้สัตว์
เปิดไว้ก่อน
โทเทมมันอยู่ตรง ไหนวะ
ไม่
ถามกูอะ
ในบ้านใหญ่ไม่มีเหรอ
เฟิร์ส
ไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้กูทันไหมอ่ะเดี๋ยวกูยกแล้วมึงออกเดี๋ยวเปิดประตูไว้ให้แป๊บนึง ไม่มีบอลโล่นะบอกก่อน
หาโทเทมก่อนไหม หาโทเทมก่อนดีกว่าจะได้รอดหมด
99 99 99 2ประตู <coughs> คือไม่เจออ่ะ
เฮ้ยเอ้ย
ไม่เจอเว้ย
ไหนวะ
ในบ้านใหญ่ไม่มีเหรอ
มันใหญ่ไม่ไฟ <coughs> ตรงมึงก็เปล่าโทเทมอ่ะ ดูแป๊บ
มันมีข้างๆรถไอ้เฟิร์สอะผมแกะไปแล้วแสดงว่าตรงนั้นอะไม่มีแล้ว
ไม่มีตรงนี้ไม่มี เนี่ยดูอยู่เนี่ยไม่มี
เหี้ยแล้วกูตาย
ไหนวะ
ยกไม่ได้อ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเทรด
<coughs>
ผมมาเทรดผมมาเทรด
กูเดี๋ยวกูให้มันตี ใครใครก็ได้ยกที
มันมีโอกาสเกิดชั้น ใต้ดินวะ
เฮ้ยจะโทเทมไฟเจอแล้วไอ้เหี้ย หลังมึงอะ
หลังใครวะ
อันเนี้ยกูแกะกูแกะกูแกะ
รถถัง ออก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 เอ้า
ไป รอให้รอให้ไม่กูอยู่ไม้กูอยู่โทเทมไฟอยู่นี่ โทเทมไฟอยู่นี่ตรงที่กูล้มเลย
เพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
โทเทมไฟอยู่นี่
ไม่ต้องหิว
นี้ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวถอนโทเทมได้
ไม่เสร็จไม่เสร็จ มันไปโทเทมออกออก sprint ไปเลย sprint ไปเลย แล้วพับทำไมวะน่ะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้มี Borrowed Time มี Borrowed Time
ดึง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 
เขากลับไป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 
พี่ต้องแทง โอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันออกไปออกไปออกไป
มี Borrowed Time กูมี Borrowed Time
โอเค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 
กูมีทางหลังด้วยเนี่ย
แคะแคะแคะ
กูมีทางหลัง
ระหว่างพี่มีแทงหลังนี่
ตี ไปไปกูมีทางหลัง
โอเคโอเคแคะเลย
กูมีทางหลังกูมีทางหลังกูมีทางหลังเปิดเปิดเปิดเลยประตูเปิดเลย
นี่หลุมตรงนี้หลุมตรงนี้ เสร็จยังอ่ะแคะยัง
เปิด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 ประตูเปิดประตูนั้นเปิดเปิด
สวย
เปิด
ผมเปิด
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกโนวันไม่ต้องบล็อกเปิดไว้พอ
เปิดเปิดเปิด โนวันหมดแล้วโนวัน
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยมาแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ลืมตายยาก ไอ้เหี้ยหาโทเทมตั้งนานโทเทมเกิดหลังผี พอใจโทเทมไม่เกิดข้างหลังก็หาอยู่หน้าบ้านใหญ่ไม่ไฟอ่ะเออ
ทีมงานเราแม่งมืออาชีพ โนทีมไม่เจอตรงนั้นไม่มีแล้ว
ก็เหลือตรงเมื่อกี้มองตั้งนานมองหันไปไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังหลังผีเลย
ไอ้เหี้ยแต้มไม่เพิ่ม แรงไม่เพิ่มควย แล้วมึงไปทำควยอะไรตั้งนานไอ้สัตว์มึงมาเอาตอนท้ายตื่น
ไม่ก็เฟิร์สเอง